จะส่งให้คุณครูเบสนะคะ วันนี้เป็น A5 รุ่นสวยอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็มี A6 รุ่นสวยเหมือนกันจากตัวเล็ก สินค้าพร้อมจะส่งวันนี้เป็นบริษัทแฟดเอ็กเพรสแจ้งเลขตอนเย็นเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะส่งให้ลูกค้าวันนี้นะคะ เปิดร้านวันแรกหลังจากหยุดยาวปีใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นปลาทูหอม 2 โลจาก A5 รุ่นสวย 1 โลนะคะ แล้วก็ปลาข้างเหลือง 1 โลนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาแห้งไซส์เล็กจิ๋วอย่างดีค่ะ ไม่เค็มค่ะ พร้อมจะส่งวันนี้เลยค่ะ เป็นบริษัทแฟดเอ็กเพรสขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ จะส่งให้คุณมารีนะคะ ยอดเก็บเงินปลายทาง 840 บาทค่ะ ในกล่องก็จะบรรจุทาโร่รสบาร์บีคิวนะคะ 1ห่อ 1 กิโลกรัมนะคะ ลูกค้าสั่ง 2 โลจ้ะแล้วก็มีปลาช่อนทะเลไซส์กลางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะส่งให้คุณทิติพรเหมือนเดิมนะคะ ยอดเก็บเงินปลายทาง 3,280 บาทจ้า เป็นหมึกสายหวานตัวเล็ก4โล แล้วก็ตัวใหญ่ 1 โลนะคะ พร้อมจัดส่งวันนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สินค้าพร้อมจัดส่งนะคะ ของคุณอนุพันธ์นะคะ ลงที่ทรายมูลจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นปลาช่อนทะเลถุงนี้ถุงละโลนะคะ เป็น 2 โลนะคะ เป็นปลาช่อนไซส์กลางนะคะ ไม่เค็มค่ะ แล้วก็หมึกผ่าไซส์ A5 รุ่นสวยเลยนะคะ แล้วก็เป็นปลาหมึกกลางค่ะ ถุงละโลค่ะ 2 โลค่ะ แล้วก็มีกุนเชียงนะคะห่อละครึ่งโลค่ะ รับ 4 โลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จัดส่งของให้คุณพรทิวานะคะ คุณพรทิวาสั่งปลาช่อนทะเล 3 โลค่ะ เป็นไซส์กลาง แล้วก็ปลาวง 1 โลนะคะ วงพิเศษไม่เค็มค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแพไซส์กลางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จัดส่งให้คุณทิติพรเหมือนเดิมนะคะ เป็นหมึกสายหวานตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆ4โลนะคะ แล้วก็มีหมึกสายหวานตัวใหญ่ๆ1โลนะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งวันนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านบัวทองจัดส่งอาหารทะเลแห้งให้นะคะ ของคุณร้านพรของพ่อนะคะ ยอดเก็บเงินปลายทาง 1,540 บาทจ้า ข้างในก็จะมีหัวเชื้อแมงดานะคะ 1 โหล ขวด1 3 ซีซีค่ะ แล้วก็หมึกเจาะตาเจาะขี้แล้วหมึกระยองอย่างดีนะคะ 1 โล แล้วก็หัวหมึกไซส์พิเศษนะคะ ตัวนี้โบะแป้งนะคะ สีมันเป็นอย่างนี้ค่ะไม่ได้ขึ้นรานะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งให้วันนี้เลยนะคะ เก็บเงินปลายทางค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ร้านบัวทองอาหารทะเลแห้งจัดส่งให้คุณลูกค้าที่ชื่อบางออนนะคะ ตัวนี้เป็นปลากิมทรงงาข้างเหลืองอย่างดี 1 โลจ้า แล้วก็หมึก A5 รุ่นสวยนะคะ 1 โลค่ะ แล้วก็แพรพิเศษ 1 โลนะคะ หมึกระยองอย่างดีค่ะ แล้วก็มีปลาอินทรีกระปุก1ปุกค่ะ แล้วก็กุนเชียงตั้ง ถุงนี้ครึ่งโลนะคะ2ถุง1โลจ้าจะส่งให้วันนี้นะคะ ยอดเก็บเงินปลายทาง 2,250 บาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะส่งให้คุณสกุลนาเหมือนเดิมนะคะ ยอดเก็บเงินปลายทาง 3,390 บาทจ้า เป็นไซส์ A5 นะคะ A5 รุ่นธรรมดานะคะ 5 โลจ้า ขอบคุณมากค่ะ จะส่งให้คุณพี่ชัยนะคะ เป็นหมึกเล็กกระตอยอย่างดีเลยค่ะ 10 โลตัวนี้ แล้วก็เป็นหัวหมึกพิเศษนะคะ ไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะคะ 10 โลค่ะ จะส่งให้วันนี้แจ้งเลขตอนเย็นเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเสนอขายหมึกแกะตานะคะ เป็นหมึกแกะตาไซส์กลางๆหน่อยนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ แม่ค้าชิมแล้วประทับใจมากเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่สนใจหมึกแกะตาตัวนี้ ราคาถูกมากเลยนะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งเลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยเจาะตาเจาะขี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาไส้เอาขี้ออกหมดเรียบร้อยเลย เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ รสชาติไม่เค็มด้วยนัวๆค่ะ อร่อยมากแม่ค้าแบบชอบมากเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่สนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ยากไม่ง่ายสบายสบายถ้าใช่ก็เพราะว่าชอบ ถ้าไม่ชอบให้ตายก็คงไม่ใช่ โลกนี้คนมากมาย คุณต่างจากพวกเขาอย่างไร